ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Chevrolet Captiva C100 คันนี้เป็นปี 2008 ครับ สภาพดีใช้งานได้ปกติ ของเหลวเปลี่ยนใหม่ทั้งระบบ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับคันนี้เป็นขับ 4 ตัว LTZ ครับ เกียร์ออโต้ สีประมาณ 70%ภาษีหมดปี 66 ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่ทุ่งคุพระประแดง สมุทรปราการ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว